ไม่เห็นอีกกู สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมมา Thanakrit Channel ไม่หายกัน ไปนานมากเลย ก็งานเยอะเช่นกันนะครับผม ก็ กลับมาลงคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ว่าจะ ไม่หายไปนะผมก็ ตอนนี้ก็เรียนอยู่นะผมก็ไม่สามารถจะมา ถ่ายคลิปอะไรให้ทุกคนดูได้นะผมโอเค เรามาเข้าสู่ ของวันนี้ดีกว่า วันนี้นะครับผมมี น้ำ ที่แปลกๆมาอีกแล้วนะผม Limited Edition ด้วยนะผมโอเค อันแรกนะโค้กนั่นเองนะผม โค้กรส มาร์ชเมลโล่นั่นเองนะผมเป็น รสสตรอเบอรี่บวกแตงโมนะผมไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะผม มา กินแบบ กิน ออกไปแนวแบบสตรอเบอรี่กับแตงโมมาผสมกันอะ ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมมัน อร่อยนะทุกคน อันนี้สำหรับคนสองจิตสองใจเลยนะว่าคนชอบกินสตรอเบอรี่กับแตงโม แต่ไม่รู้จะกินอะไร อันนี้ตอบโจทย์นะผมอันนี้เขียนว่า limited edition ด้วยนะผมหมดแล้วหมดเลยนะ ไม่มีขายต่อนะนี่ติดต่อ ชอบ ค่อยดูสีน้ำตอนทีหลังแล้วกันนะผมเนี่ยอันนี้ผ่านอันสไป ครับผม แต่ไม่ใช่สไปรสธรรมดานะ นี่กระป๋องเหลืองแบบนี้ สไปรสเลมอนนั่นเองนะผม zero sugar ด้วยนะครับผม อันนี้ผมซื้อบ่อยมากเลยนะผมก็เลยคิดคอนเทนต์ได้นะผม เลยว่าซ่าแน่นอน โอ้ กลิ่นเหมือนเครื่องดื่มชูกำลังครับ ใช่ป่ะ กลิ่นแบบเลมอนโซดาครับแบบเลมอนโซดาแต่ว่าน่าจะอร่อยสุดเลย มา พร้อมนะผม อันนี้แก๊สเต็มปากเลยนะผม แบบปุ๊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 บเลยอ่ะ ก็ใช้ได้นะสำหรับคนที่แบบ อาการแบบนอนน้อยอะไรนี้สดชื่นเลยครับ เรียกมะนาวนะครับผม ก็วิตามิน ซีน่าจะ เยอะอยู่นะผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาไปดู น้ำสีกัน แก้วช็อตนะผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูสีน้ำนี่ก่อนเลย อุ้ย คน นี่นะฮะ เป็นแบบ ก็ไม่เห็นอีกโอ้ มันเป็นแบบนี้เลยสีดำๆนะสีดำออกน้ำตาลด้วยนะผม น้ำตาลอ่อน ก็สีโค้กปกตินั่นแหละครับโอเค ตัวเอาต่อไป อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นสีมันเลยนะผมไปดูกันเลย โอ้ ดูสีเจอเหมือนน้ำมะนาว สีเหมือนน้ำมะนาวที่คั้นมาสดๆเลยครับทุกคน โหสุดยอดมากเลย ไม่รู้จะเอาแก้วมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะผม เนี่ย อ๋อจะให้เห็นเพื่อเห็นชัดไงครับเนี่ยแค่เหมือนเอา เนี่ยน้ำมะนาวคั้นสดมาใส่เลยมันดูแบบสีใสมากเลยนะนี่นะดูเห็นไหมมันจะเหมือนน้ำมะนาวคั้นมาสดๆเลยแต่ ว่าสีน่าจะอ่อนกว่านะ แต่ผมก็น่าจะใช้ได้นะ โอเคเอาไปเก็บก่อน แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ผมไม่ เจอเครื่องดื่ม เรียกว่าหายากนั่นเองนะผม เป็นเครื่องดื่ม แม็กซี่ นะผม น้ำผึ้งมะนาวโซดา ตอนนี้น้องชายที่รู้จักเอามาให้นะให้ผมมารีวิวซึ่งก็ น่าจะหายากอยู่นะ ตอนนี้ก็ ที่ผมซื้อมาแพ็คก็จะหมดแล้วโอเค เรามากินกันเลยอันนี้คือแบบยังไม่แช่เย็นนะ อันนี้เห็นสีก็รู้แล้วไม่ต้องใส่ได้นะครับผม อันนี้บอกเลยนะว่าอย่าเขย่านะมันไม่ใช่น้ำโค้กที่เรารู้จักนะคือโซดานะ ถ้าเปิดแล้วพุ่งนี้มาคือคอนเทนต์ คือเนี่ย มันคือโซดานะมันฟูง่ายนะมันฟูง่ายกว่าพุ่งง่าย กว่าน้ำอัดลม โอเค เราเป็นน้ำเหมือนน้ำชานะน้ำชาแบบ น้ำชามะนาวอะไรพวกนี้นะ ลองดูครับ ก็ได้นะ คือแบบ ไม่ค่อยซ่ามากครับมันแบบ อร่อยเลยครับมันไม่ได้ซ่ามากแต่ถ้าผมว่า ถ้าเย็นน่าจะอร่อยกว่านี้นะโอเคนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะวันนี้ก็ น่าจะไม่หายไปอีกแล้วนะวันนี้นะฮะ ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผม บาย